ล่างออกเลยเลย
เขาเอิดยังก่อนแม่
เจ้าเมื่อ
ใส่ถุงเขาเอิดยังก่อน
ซุ่มเห็นอยู่ เห็นเห็นบ่เออเห็น
เรือแรกนะครับ มาเที่ยวหอแก้วจังหวัดมุกดาหารนะครับ กรุณาถอดรองเท้า มาต้องต้องต้องทางนี้ไว้
กัน
นี่ เออ ไป
มาทางดื่มได้แบบนี้
ไป มาในหอแก้วในทางเขา มากับเด็กหน่อย
พอบอลถึงหกสิบ
สิบบาทสามสิบ ชาวต่างชาติห้าสิบบาท มาข้างในเย็นแห้งนะครับ เป็นเทื่อแรกนะครับที่มา ทำจำลอง มา
หอดก็วัน
เขาเรียก
พวกนี้หน่อยสิบบาท
อ่ะหลายอยู่ มีสั่นไหนหอดสั่นไหน
ไปหกคนมายัง
ชั้นหก เจ็ดยังโอ้ ต้องไปชั้นเจ็ดอีก เถื่อแรกเถื่อแรก ต้องขึ้นบันไดนะครับ สั่นนี่ก็ต้องขึ้นมาแนวนี้ครับ จุดสูงสุดครับ ชมวิวโอ้ ฝั่งนั้นเป็นสปปนะครับ เห็นหอดสายแม่น้ำโขง สะพานอยู่ตรงนั้นนะครับสะพาน ไกลๆ ถึงจุดสูงสุดนะครับ เดี๋ยวสิลงไปสั้นหกปันนี้ ไปชมวิวด้วย ชมวิวข้างล่างนะครับ
ไปเนี่ย ไปทางของสิ เบิ่งยังไงแบบนี้
ซุ่มเห็นอยู่ เห็นเห็นบ่เออเห็นเห็นทำนั่นว่าล่าง
สิบบาทได้สามนาที ไปสอง เดี๋ยวจะลงไปนะครับ โซนโอ้มีตลาด เดี๋ยวลงไป ไปสั่นสองต่อไป
สองลูก
ปิดกดปิด
อย่าไปแนมเดี๋ยวมันสีวิ่งแนม
บ่เห็น
กดปิดทั้งล่าง
มึงนอนมึงกันสองคน
ได้เห็นหน้าคนนี้ติล่ะ มาไผมาแน่
อืม
เหมือนตัว
อืม จัก
ยังมันถือไปแววแล้วมันอยาก
จักมือผ้าเราไปนั่งเครื่องบินในเดือนนี้ อืมนี่หมอ
เครื่องบินแล่นเลย
เครื่องบินจอดเด้
บินจอด
มันเด็กคนตัว
โอ้อันนี้เป็นจดหมายสมัยเก่าวะนี่ เมล ตำบล ดอนตาล โอ้กองกองอีเมล
ต้นเขา
กองอีเมลสมัยก่อนนะครับ บั้งเมลหรือบั้งจุ้ม สำหรับใส่เอกสารเวลาเดินทาง หรือใช้เก็บเอกสารสำคัญในบ้าน อืมเป็นของสมัยเก่านะครับ
ต้องสารกับตัวนี้
โอ้
เห็นบ่
เปิดตลอด
นี่
แล้วมันเป็นหยัง
นี่นี่นี่เวลาไปส่งสารก็บังพิงนี่นะ ไปส่งสารให้บอลเม่ เออเม่ ที่ว่าที่
สารอยู่ในหัน
เออมีต้นไม้มีใบตาลนี่เขียนนี่นี่นี่
ที่ว่า เปลี่ยนสารเหรอ
เออนี่เห็นบ่นี่นี่ละใส่บังตัวนี้ ใส่บังตัวนี้ขึ้นมาเร็วไปส่งอ่านสารออกคำสั่งก็ออกเลยได้
ก็เอิญยังก่อนแม่
เจ้าเมื่อ
มีใส่ถุงเอิญยังก่อน กระจอง
กระจอน
กระจอน
นี่เห็นบ่นี่ นี่แหละโคโซ่ ร้อยปีก่อน
อาจจะบ่ได้มาเห็นเพิ่นแล้ว
อืม บ่ได้มาที่เนาะ
ร้อยสายหยา
มาเบิ่งของวัตถุโบราณ
เรื่องของเนี่ย
มีขาดยังโอ้ย
สั่ง ถ้าสั่งก็มีเลยนี่
ใช่ใช่บ่ขับไปเบิ่งนะ
ถ้าสั่งสมัยก่อน นี่ยังไงนอนนี่ ตลับที่สร้างน้ำหนักไม่มากเส้นทองคำหรือไห
เออ
ใส่ตาสั่ง บ่กระโตดนี่
เออเนี่ยปกติตาช่าง
มีอยู่หรอโตโต
นั่นละ
ตาช่างอันนั้นเตาเหลียดแม่นั่น ใส่ทาน
อืม
เคยพออยู่บ่แม่
บ่
เอาเจ้าเกิดบ่ทันบ่
อืม
มีแต่มีแต่ตันขุนเลยใส่
แต่ก่อนต้องอุ้มลูกแน่นี่บ่แม่ แม่แม่
ตาพระราศี
อืมอืม
ยัง
เล็กน้อย
ตาพระราศีอ๋อกำนันของกำนันตำแหน่งกำนัน
เขาเกิดทันอยู่เลยเนาะต้องขายแผล สีกสิน
อันนี้บ้านคำเม็ก
นี่
จังหวัดมุกดาหาร
ตาพาราณสี
หนังสือแนวอ่านเนาะ
เครื่องหมายตำแหน่งกำนัน
อย่างนี้ สมุดข่อยเขียนเกี่ยวกับ ตำรา ธรรมชาติโอ้ สมุดข่อย
รถไฟ รถไฟจะเข้าโบราณไปลาวไปไฟ ยังไม่แล้ว เอาเออแล้ว
ยางลงมาไหนเนาะ
นี่เดียว เอาปั๊บปั๊บมา
มาแม่แม่แม่
กลับแล้วครับ แม่มาแม่ เมมเต็มซะเนาะ พี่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 เข้าพี่
ใส่ลูกใส่
นี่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  นี่นี่เนี่ยประตู
เขาเขาลงไปเย็น
เออไป ย่างลงบันไดน้องเขา กำลังสิกลับเลยครับ
ไปขึ้นมา เอาซอสดีขึ้นเลย
ไม่ตายเป็นหญิงเห็นหรือเปล่า ไม่ตายเป็นหญิง
โซนนี้จะเป็นเป็นแบ่งเนาะ หลายๆแบ่ง หลายประเทศ โอ้หีบหีบหีบเหล็ก อันนี้เป็นหีบใหม่ อันนี้เป็นดาบ เยอะแยะ
เฮ็ดมันมันเลย
อืม
ว่า อุ้ยทีกูก็
ที่อยู่เก่า พ่อตัดหรอบ่
ก็ตาแต่ตามเสือมันพอดี
จองเครื่องหูได้ไหมมันบ่เก่ง เออเก่งจังหน่อยนี่ นี่
เอาละมันสิพังของเขา
เอาฟาดเบิ้งมานี่พอดีบ่ เออมามานี่
โอ้มีหอดเครื่องเครื่องสีเข่า เครื่องบดเข่าตะกอนเนาะ อีดีครับเครื่องสีเข่า อืม วันนี้ก็ มาเที่ยวจังหวัดมุกดาหารเนาะ พอดีแวะมาชมหอแก้วนะครับ ก็มีให้เบิ่งหลายอย่าง ของเก่าของสมัยโบราณเนาะ รวมไปถึงวิถีชีวิตต่างๆนะครับ
แบงค์หายาก แบงค์ยังก่อน
แบ่งสิบ
แบงค์หายาก
ไปละ
แบ่งห้าสิบ แบ่งร้อย
ถ่ายรูปเอา
แม่ ไปเมื่อ คุณแม่ยังอีกถ่ายรูปเซลฟี่
รางวัลที่หนึ่งยังวะบอก
รางวัลที่หนึ่ง โอ้ ตัวใดตัวใด
สองห้า
สองห้า
สองห้าห้ายังเนาะ หลงสองห้าห้าสาม
สองห้าห้าสาม โอ้
แม่นบ่
โอ้แดดเปรี้ยงเลยนะครับ ออกมา
เสียงนี้แต่ว่าคอย ก็เหลื่อมนี่หักบัง
<laughs>
บ่คือลำลำคือเป็น